โลกโคตรกลม เมื่อสองสาวในข่าวลือของจีดราก้อนมาพะหน้ากันจังๆ บังเอิญโลกกลมหรือพรหมลิขิต เมื่อสองสาวที่เคยเป็นข่าวลือกับจีดราก้อนอย่างเจนนี่แบล็คพิงก์กับนานะโคมาสึโนนะคามาฟูมาเจอหน้ากันโดยบังเอิญที่ Paris Fashion Week เมื่อวันที่ แปด เดือนมีนาคมที่ผ่านมา เจนนี่ได้แชร์ภาพถ่ายหลายชุดบนโซเชียลมีเดียของเธอจากงานชาแนลที่ Paris Fashion Week for the Spring Summer Season ที่ฝรั่งเศส ภาพที่ได้รับความสนใจมากที่สุดคือภาพที่เธอเซลฟี่กับนักแสดงหญิงชาวญี่ปุ่น นานะโคมาสึโนนาคามาฟู ซึ่งเคยตกเป็นข่าวกับนักร้องหนุ่มตัวพ่อจีดราก้อน ในขณะที่เจนนี่เองก็เคยตกเป็นข่าวกับจีดรากันเช่นกัน หลังโดน Dispatch แฉภาพออกเดทในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ภาพนี้ยังกลายเป็นประเด็นร้อนในชุมชนออนไลน์ในแผ่นชาวเน็ตแสดงความคิดเห็นว่า อดีตแฟนสาวและอดีตแฟนสาว combo set เธอไม่ใช่แฟนคนปัจจุบันของเขา และอีกมากมาย